รัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรณีที่ฝ่ายค้านอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 แล้วก็มีการนำข้อมูลพาดพิงถึงเรื่องการที่รัฐบาลลดค่าไฟให้กับประชาชนทำให้เกิดปัญหาการเงินของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เรื่องนี้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เคยชี้แจงไปแล้วว่าเป็นการนำข้อมูลที่เป็นเพียงข้อมูลคาดการณ์ณเดือนตุลาคม 2566 มาอภิปรายในสภาซึ่งไม่ใช่ข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงณเวลานี้ นางรัฐเกล้าย้ำว่าข้อมูลตัวเลขต่างๆที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพีรพันธ์นำมาชี้แจงเพื่อสร้างความกระจ่างให้กับสังคมนั้นนำมาจากรองผู้ว่าการกฟผ.ฝ่ายการเงินหรือ CFO ที่ให้ข้อมูลตอนที่นำงบการเงินปี 2564 ถึง 2565 ของกฟผ.รายงานต่อคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2567 ซึ่งชี้ชัดในข้อเท็จจริงจากสถานะการเงินณสิ้นปี 2566 กฟผ.มีเงินสดในมือประมาณ 91,000 ล้านบาท จึงเป็นไปไม่ได้ที่ณเดือนมกราคม 2567 เพียง1เดือนให้หลังกระแสเงินสดของกฟผ.ก่อนหักค่าใช้จ่ายจะเหลือเพียง 39,234 ล้านบาท ส่วนมาตรฐานทางการเงินของกฟผ.นั้นก็จะต้องคงสถานะเงินสดไม่ให้ต่ำกว่า 60,000 ล้านบาทหากเมื่อใดมีแนวโน้มว่าจะลดต่ำลงกว่ามาตรฐานนี้กฟผ.จะดำเนินการแก้ไขสถานการณ์ในทันที ขณะที่ค่าไฟฟ้าค่ะรัฐบาลก็ยังคงยืนยันนะคะว่าอัตราค่าไฟจะอยู่ระหว่าง 4.15 บาทไปจนถึง 4.20 บาทต่อหน่วยตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเมษายน 2567 และเพื่อเป็นการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางค่ะค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าน้อยๆไม่เกินเดือนละ300หน่วยรัฐบาลก็จะคงอัตราไว้ที่ 3.99 บาทต่อหน่วย รัฐบาลจะเป็นผู้แบกภาระจากเงินงบกลางเป็นเงินงบประมาณประมาณ 1,995 ล้านบาทไม่ได้เป็นภาระของกฟผ.เพียงฝ่ายเดียว นอกจากนี้รัฐบาลก็มีการบริหารจัดการและช่วยดำเนินการในหลายรูปแบบซึ่งในครั้งนี้รัฐบาลมีการปรับโครงสร้างผูแก๊สและให้กกพ.เรียกเก็บค่า shortfall มาช่วยลดภาระด้วยรวมทั้งการใช้เงินงบกลางเข้ามาช่วยในการลดภาระของกฟผ.อีกทางหนึ่ง